คนที่จะเป็นตัวแทนของพรรคทั้งเดโมแครตทั้งริพับลิกันจะเป็นสองคนนี้ได้จริง ๆ หรือเปล่า มันจะมีการเปลี่ยนม้าศึกกลางคันหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่เกิดขึ้นดังมากนะครับหลังจากที่มีการประชันวิสัยทัศน์ครั้งแรกซึ่งเราเห็นไปแล้วผลงานของทั้งสองคนซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับพี่ปุ้ยว่า
ค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยทั้งทรัมป์และไบเดนเป็นแค่ว่าที่ผู้สมัคร
ใช่
โดยสันนิษฐานเท่านั้น
ยังไม่ได้เป็นตัวแทนพรรคนะคือปกติแล้วเนี่ยการดีเบตเนี่ยมันควรจะต้องเกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งสองพรรคก็คือเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันเนี่ยเขาทำการประชุมใหญ่ของพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ อืม
ต้องมี convention ของทั้งสองพรรคแล้วเพื่อรับรองว่าเนี่ยแหละไบเดนเนี่ยคือตัวแทนของพรรคแล้วที่จะไปสู้ศึกทำเนียบขาวทรัมป์เนี่ยเป็นตัวแทนของริพับลิกันแล้วที่จะไปสู้ศึกทำเนียบขาว
อืม
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ในการเมืองของสหรัฐเลยที่อยู่ดีๆ มันเกิดการดีเบตก่อนที่จะมีการ convention ก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่ของพรรคด้วย
อืม ใช่ครับซึ่งตอนนี้ครอบครัวของไบเดนก็บอกว่าอยากให้ไปต่อแต่ว่าคนในเดโมแครตก็บอกว่าพอแค่นี้เถอะอืม
จะเอายังไงก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คือไบเดนเนี่ยตอนที่ลงจากเวทีหาเสียงเวทีประชันวิสัยทัศน์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขายังพร้อมที่จะไปต่อ
อืม ครับ
I'm just a little sick อะคือแบบเหมือนป่วยนิดหน่อยตอนที่หาเสียงตอนที่ดีเบตกันนะคะก็เลยแบบอาจจะโต้ตอบทรัมป์ไม่ทัน
อ่า ครับ
แต่ว่าเขายังพร้อมที่จะไปต่อ
อืม
จิลไบเดนแน่นอนว่าเป็นหลังบ้านคนสำคัญของโจไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะคะก็ยังคงอยากจะให้ตัวของสามีเนี่ยไปต่อ ยังไงก็ต้องสู้ศึกในเรื่องของการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่
อืม
2 ต่อให้ได้ แต่เดโมแครตนี่ไม่เอาด้วยแล้วนะตอนนี้
ครับ ไม่เอาด้วยแล้วแล้วก็เริ่มมีการพูดคุยกันแล้วครับว่าทางเลือกที่จะหาคนใหม่มาแทนไบเดนเนี่ยมีอะไรบ้าง
จริง ๆ มันได้ใช่ไหม
ได้อยู่บ้างนะมีช่องว่างเขาเรียกว่าช่องว่างทางกฎอะไรเงี้ยครับได้อยู่ซึ่งถ้าง่ายที่สุดต้องยอมรับตรงๆก็คือการให้ไบเดนเนี่ยถอนตัว
ค่ะ step aside ไปเลย คุณก็ต้องทำอย่างนั้นแล้วแหละ
ใช่ สละสิทธิ์แต่ว่าก็ยังไม่มีสัญญาณอย่างนั้นเนาะ
คือยังไม่มีสัญญาณจากตัวของไบเดนแล้วก็จากคนรอบตัวที่เป็นแบบฐานเสียงสำคัญของไบเดนเนี่ยยัง
อืมครับ
แต่ว่าคนอื่นๆในเดโมแครตเนี่ยเริ่มละ แล้วมันมีใครไหมคะที่ดูจะเป็นคนที่จะมาเป็นหน้าตาของเดโมแครตได้ที่ไม่ใช่ไบเดนอะ
อืม เขาเริ่มมีการพูดคุยกันอาจจะเป็นกัมลาแฮร์ริสหรือว่าคนอื่นๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้ต้องบอกว่าไบเดนเนี่ยค่อนข้างมานำมากในการที่รวมเสียงด้วยเพราะว่าส่วนหนึ่งการเลือกตั้งขั้นต้นที่เป็นทั้ง
ค่ะ
primary vote แล้วก็ caucus มันผ่านพ้นไปและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไบเดนเนี่ยกวาดไปได้เกือบทั้งหมดทั้งประเทศยกเว้นแค่อเมริกันซามัวซึ่งมันทำให้คณะผู้แทนเลือกตั้งหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า delegates เนี่ยครับจะต้อง
Delegates
นำเสียงที่ไบเดนชนะเหล่านี้มาสนับสนุนรับรองเขาในการประชุม
คือตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยไบเดนชนะในหลาย ๆ รัฐ เพราะฉะนั้นเขาจะรวบรวม
อืม
delegates มาได้
ครับ
delegates ต้องไปสนับสนุนไปยกมือพูดง่ายคือมันมีประชุมก็ต้องไปยกมือว่าเนี่ยจะรับรองไบเดนแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยตามที่อ่านวิเคราะห์นักการเมืองสหรัฐที่เป็นสายแบบนักวิเคราะห์ก็มองว่าจริง
อืม อ่า
ๆ แล้ว delegates เหล่านี้ก็สามารถที่ยกมือให้คนอื่นได้ด้วยนะ
อืมได้
ถ้าหากเขามองว่านั่นคือตัวเลือกที่จะเหมาะสมมากกว่าตัวของประธานาธิบดีไบเดน
ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยข้อบังคับของพรรคเดโมแครตเขาระบุแค่ว่า คณะผู้แทนเลือกตั้งทั้งหมดในที่ประชุมใหญ่พรรคเดโมแครตมีผลผูกพันต่อแคนดิเดตประธานาธิบดี โดยที่ตัวของคณะผู้แทนเลือกตั้งเนี่ยต้องพึงรู้ผิดชอบชั่วดีที่จะสะท้อนเจตจำนงของบรรดาประชาชนที่เลือกเขามา แต่ว่าตรงนี้จะสังเกตว่ามันเป็นช่องว่างที่มันไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ อย่างที่พี่ปุ้ยบอกเลยว่าอาจจะเลือกคนอื่นก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นช่องอยู่นะครับ
ค่ะ เมื่อมีช่องว่างแบบนี้แล้ว มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ซึ่งการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตเนี่ยจะมีช่วงเดือนสิงหาคม
19ถึง22
สิงหาคมนะคะซึ่งเป็นการประชุมใหญ่แล้วก็ในที่ประชุมเนี่ยจะมีการรับรองตัวแทนของพรรคไปสู้ศึกนะคะ
สิงหาคมใช่ครับ
ทีนี้ แล้วคำถามอย่างที่เมื่อสักครู่ถามไปว่าถ้าไม่ใช่ประธานาธิบดีไบเดน มันจะมีโอกาสเป็นใคร คนอื่นได้อีกไหมกมลาแฮร์ริสไหมว่าที่ผู้สมัครรองประธานาธิบดีของสหรัฐไหม
อืม อืม
แต่หลายคนก็มองว่าไม่ได้อะ
อืมยังไม่ถึง
คือออร่ามันยังไปไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าตลอดระยะเวลาเกือบ
ครับ
4 ปีที่ผ่านมากับการทำหน้าที่เป็นรองประธานาธิบดีของแฮร์ริสก็ต้องยอมรับว่า เธอยังไม่สุดอะหลายคนก็มองว่า
ใช่
charisma เธอมัน คือ drop ไปมากเลย ตอนที่มีการหาเสียงในสมัยแรกเมื่อ
ครับ
2020 ตอนนั้นเนี่ยเธอดูออร่าฉายนะ
อืม
มันดูฉายแสงดูแบบอุ้ยนี่คือว่าที่นี่คือรองประธานาธิบดีสหรัฐที่แบบเป็นผู้หญิงแล้วเป็นแบบ
คนแรก
คนแรกเป็น Indian ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่การทำงานที่ผ่านมามันยังทำให้รู้ว่าเธอยังแบบมันไม่ได้สุดขนาดนั้น หลายคนก็เลยมองว่าเธอไม่น่าจะเป็นตัวแทนของไบเดนได้เลย
อืม คือยังทำไม่ถึงอ่ะ
มีใครอีกไหมคะ
คืออีกหลายคนครับที่เป็นแกนนำของเดโมแครตแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
ค่ะ
ในประวัติศาสตร์ของพรรคเองอะครับเขาไม่เคยมีใครที่คณะผู้แทนเลือกตั้งจะรวมตัวกันได้มากพอแล้วไปสนับสนุนแคนดิเดตอีกคนหนึ่ง
อืม อืม
คือมันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนั้นมาก่อนนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อตัวที่เป็นว่าที่ผู้ท้าชิงอย่างในสถานะของไบเดนที่มานำขนาดนี้แล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์อย่างหนึ่งที่ถือไพ่เหนือกว่าด้วยนะครับคือสามารถที่จะปรับตำแหน่งคณะผู้แทนเลือกตั้งได้
อืม
คือเอาออกแล้วก็เอาคนใหม่ที่สามารถที่จะใช่คือแบบ
อ๋อเหรอ
เลือกให้เขาได้เลยทันทีเท่านั้น
ก็เหมือนไปเอาคนของตัวเองเข้ามาอย่างนี้เลยอย่างนี้เหรอ
ใช่เข้ามาได้ใช่เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะไม่เลือกไบเดนเว้นเสียแต่ว่าเขาจะถอนตัวเองออกไปแต่ทีเนี้ยคำถามก็ตามมาคือว่าจะถอนก่อนหรือหลังการประชุมใหญ่ล่ะ
อืม
ถ้ามีการถอนนะซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงทีเนี้ยครับถ้าถอนขึ้นมาก่อนการประชุมใหญ่
อืม
ก็อย่างที่พี่ปุ้ยบอกคณะผู้แทนเลือกตั้งเลือกคนอื่นได้เลยจะเป็นใครก็ได้จะเป็นแฮร์ริสหรือจะเป็นคนอื่นที่เป็นแกนนำแคนดิเดตก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีผ่านไปหรืออาจจะก่อนดีเบตครั้งที่
ค่ะ
2 เกิดจะถอนตัวหลังการประชุมใหญ่ขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นรับรองแล้วว่าไบเดนเนี่ยคือผู้ท้าชิง ตอนนั้นปัญหาจะเกิดขึ้นตามมาด้วย ซึ่งข้อบังคับเขาระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าแกนนำของรัฐสภาแล้วก็ผู้ว่าการรัฐที่เป็นเดโมแครตทั้งหมดต้องประชุมหารือกันหาคนใหม่เลย ซึ่งมันก็จะงานใหญ่
งานใหญ่งานยาก
ใช่ แล้วที่สำคัญคือณเวลานั้นน่าจะเหลือเวลาน้อยมากแล้วนะครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณสัก
อืม
2 เดือนเศษๆเนาะก่อนที่จะถึง
อืม
convention ก่อนที่จะถึงการประชุมใหญ่ของพรรคนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูระหว่างนี้คิดว่ามันน่าจะมี progress มีความคืบหน้าของ
อืม
การเมืองภายในของเดโมแครตมากอยู่พอสมควรแหละ เพราะว่ากระแสกดดันเนี่ยไปที่ไบเดนสูงมากๆละตอนนี้นะคะ
อืม
บรรดา คนที่เป็นพันธมิตร ในวงการสื่อของไบเดนเองหลายคนก็ยังถึงกับออกมาบอกเลยว่าแบบดูจากทรงแล้วเนี่ย ถอนหายใจ
ถอนหายใจ
<laughs> คือนิตยสารไทม์นะคะว่าใครเห็นหน้าปกของนิตยสารไทม์ถึงกับเป็นรูปของไบเดนเดินออกจากเฟรมแล้วก็แบบขึ้นข้อความคำเดียวเลย
อืม
panic
คำเดียวเท่านั้น
คำเดียวเลย panic คือตอนนี้แบบ มันน่าตื่นตระหนกแล้วอะคือแบบมันน่าตกใจแล้วนะคะกับสิ่งที่แบบไบเดน
อืม ใช่ อืม
กำลังเผชิญอยู่ เพราะว่าไปสู้กับคนฝีปากแบบทรัมป์อะมันไม่ง่ายนะ
สู้ไม่ได้
มันเป็นเรื่องที่แบบไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
อืม
ตัวเลือกที่คนเดโมแครตเขาอาจจะเสนอขึ้นมาได้นะคะที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่มีกำลาฮาริส
ครับ
ที่ก็คะแนนเสียงไม่ได้ดีเท่าไหร่
อืม
นะคะมีตัวของ มิเชลโอบามาไหม
อาจจะกลับมาหรือเปล่าหรือยังไงเพราะเราเห็นบทบาทโอบามาเยอะขึ้นด้วยช่วงนี้
อดีต ใช่แต่ตัวของประธานาธิบดีโอบามาคนก่อนเนี่ยนะคะก็ออกมาบอกว่าไม่
อืม ไม่เอาแล้ว
ยังไงเขาก็ยังคงสนับสนุนตัวของ
อืม
ไบเดนอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเริ่มมีกระแสแล้วว่าจะเป็นมิเชลโอบามาไหมอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเพราะว่าต้องยอมรับว่าคนเนี่ยให้ความเคารพในตัวเธอค่อนข้างมากนะ
ครับ อืม อืม
สมัยที่เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งก็คือคนชื่นชมในตัวเธอมากนะคะเป็นผู้หญิงผิวสีที่แบบเก่งอ่ะเก่งและแกร่งด้วยจริงๆนะคะตัวของเกวินนิวซอมไหมซึ่งเป็นผู้ว่าการของรัฐแคลิฟอร์เนียเขาคนนี้อายุแค่ประมาณสักไม่ถึง60
อืม อืม
50 กว่าๆฝีปากค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นแบบ
อืม
ก็มี charisma มากๆอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่มีโอกาสที่
ครับ
จะถูกพูดถึงในฐานะเป็น
ตัวเลือก
ตัวเลือกแทนที่ของประธานาธิบดีไบเดนหรือเปล่า
อืม ต้องน่าติดตามมากเลยครับว่าการประชุมที่จะเกิดขึ้นนั้นจะรับรองใครและไบเดนจะยังไงกันต่อเพราะว่านอกจากสัญญาณจะไม่มีแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่เดโมแครตเป็นโจทย์ใหญ่มากคือแล้วทางลงของประธานาธิบดีคนปัจจุบันจะอยู่ตรงไหนด้วย
ค่ะ